นี่ก็เป็นปลาที่ตกมาได้วันนี้นะครับเราก็จะคัดตัวเป็นๆปล่อยไว้ ตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีปลาก็เลยเอามาปล่อยไว้ให้มันแพร่พันธุ์ครับทำหมายไว้ แต่ก็ตายไปหลายตัวนะ เพราะว่าตกตั้งแต่เช้า ตัวไหนเป็นก็ ให้มันวิ่งไป ถึงตายเยอะวะเป็นไหม เป็นอยู่ไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวอันนี้เราก็ จะเอาไปให้ ข้างบ้านเขาทำอาหารนะพอมาข้างหน้าตรงนี้มันจะได้มีพันธุ์ปลาไว้แพร่พันธุ์จะได้มีไว้ตกครับก็มาตีทีไรตรงนี้ไม่เคยได้ปลาเลย โอเค แค่นั้น ไม้เดียวเลยครับเดินเดินมาเห็นมันกัดลูกปลาตรงเนี้ยไอตัวนั้นนะพาตัวนี้สวยเสือกมากัดลูกปลาให้เห็นหมายนี้ก็เป็นหมายคลองนะครับเป็นคลองธรรมชาติ ยาวๆไปเลยตามมุมอย่างนั้นนะครับที่เป็นสวะลอยไปติดนะปลามันชอบไปอยู่ตรงนี้มันก็เป็นขอบบ่อเวลาน้ำมันเลยมาถึงนี่ปลามันข้ามไปข้ามมาก็เจอหมายแบบนี้แล้วก็ลองตีดูครับ Hunter V7 Hunter V7 ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V7 กัดลูกปลาเหรอกัดลูกปลาเหรอ ไม้เดียวเลยครับเดินเดินมาเห็นมันกัดลูกปลาตรงเนี้ย ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V7 ถ่ายรูปครับ โอ้นี่เหรอ สองตัวแล้ว Hunter V7 ไอตัวนั้นนะพาตัวนี้สวยเสือกมากัดลูกปลาให้เห็น ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V7 คันที่ใช้วันนี้ก็เป็นคันโคโลเวท86แล้วก็สาย P2 โคนอนพัดครับ โอเคถ่ายรูปครับ Hunter V7 ที่ผมมาจากตรงนู้นออกมาเนี่ยนะ Hunter V7 หมายนี้ก็เป็นหมายคลองนะครับเป็นคลองธรรมชาติยาวๆไปเลย แต่เมื่อก่อนนะน้ำมันแห้งอันนี้ผมเห็นมันมีน้ำเข้ามาก็เลยลองมาตีดูปลามาจากไหนก็ไม่รู้ Hunter V7 ฝากงานไว้ด้วยครับถ่ายรูปครับ
ไปชงกาแฟมาเลยเลยนะ ไปเยี่ยมเลย โอ้ย มีหน่วยแยกกันของไม่ติดเลยนะ ถูกไหมครับมาตีไก่ร้อน
ตามมุมอย่างนั้นนะครับที่เป็นสวะลอยไปติดนะปลามันชอบไปอยู่
ตีไก่ร้อน
เห็นเจอหมายแบบนี้ก็ลองตีใส่ก่อนเลยครับ Hunter V7 ฝากผลงานด้วยครับถ่ายรูปครับ เอา ข้ามบ่อไปเลย ตรงนี้กี่ตัวเนี่ย3-4 ตัวแล้วเนี่ยตรงนี้มันเป็นหัวคลองนะ ปลามันน่าจะมาออกันอยู่ตรงนี้ครับ Hunter V7 ถ่ายรูปครับ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะไม่เห็นมันเห็นมันกระชากคันก็เลยลองวัดดู ตรงนี้ปลาดีหัวคลอง
ของฮันเตอร์ครับ
5-6 ตัวแล้วครับ Hunter V7 คันที่ใช้วันนี้ก็เป็นคันโกโล่นะครับ เวท86แล้วก็สาย PE2 โคนอตพัดโอเคถ่ายรูปครับ Hunter V7
วันนั้นป้าเรามาให้แล้วได้ยินไหมฮะ
ตรงนี้มันก็เป็นขอบบ่อเวลาน้ำมันเลยมาถึงปลามันข้ามไปข้ามมาก็เจอหมายแบบนี้แล้วก็ลองตีดูครับ ฮันเตอร์ V7 ปลาคลองธรรมชาตินะมันก็เป็นคลองยาวไปถึงนู่นแต่เมื่อก่อนมามันไม่มีน้ำนะมันเพิ่งมีน้ำโอเคถ่ายรูปครับฮันเตอร์ V7